สำหรับในหัวข้อถัดไปนะคะ เป็นรางวัลที่ได้รับในด้านการส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ หัวข้อคือแมลงสตัฟฟ์นะคะ สร้างประสบการณ์ใกล้ชิดกับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อยนะคะ โดยคุณวรรณิศา ยะลาจากสวนสัตว์ขอนแก่นค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ขอแนะนำตัวก่อนค่ะดิฉันนางสาววณิสายาลาค่ะจากทางสวนสัตว์ขอนแก่นค่ะวันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องแมลงสตาฟค่ะ ค่ะเดิมทีของเราค่ะทางสวนสัตว์ขอนแก่นค่ะไม่ได้มีสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับแมลงสตาฟหลังจากที่เราได้มาจากทางสวนสัตว์ดุสิตค่ะจำนวนเก้ากล่องเราจึงได้มีการทำค่ะโดยเริ่มจากการซ่อมค่ะซ่อมแซมตัวที่พังกล่องที่ชำรุดชุดข้อมูลที่เสียหายค่ะเราจึงได้นำมาทำเสร็จแล้วเราก็ยังมีการจัดทำอุปกรณ์การสตาร์ฟแมลงรวมไปถึง ตู้อบแมลงใช้เองด้วย ค่ะถัดมาเราก็ยังได้จัดทำคู่มือการสตาร์ฟแมลงนะคะไว้ใช้ ภายในพิพิธภัณฑ์สวนสัตว์ขอนแก่นของเราด้วยค่ะ ค่ะและสำหรับการขั้นตอนการสตาร์ฟแมลงนะคะเราจะใช้ขั้นตอนการสตาร์ฟแบบแห้งซึ่งจะเป็นที่นิยมมากที่สุดที่นิยมใช้กันโดยขั้นตอนแรกค่ะเราจะทำการน็อกแมลงด้วยสารเอทิลแอลกอฮอล์ที่ความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะถัดมานะคะจะเป็นการจัดรูปร่างของแมลงทั้งนี้ก็เพื่อให้ง่ายต่อการจำแนกนะคะจำแนกชนิดแมลงชนิดต่างๆด้วยค่ะ และสามค่ะเป็นการอบตัวอย่างแมลงเพื่อให้ตัวอย่างแมลงแห้งแล้วก็ อยู่ทรงตามที่เราต้องการทั้งนี้นะคะจะใช้อบที่อุณหภูมิ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาระยะเวลา หนึ่งถึงสาม วัน ก็ขึ้นอยู่กับขนาดตัวด้วยนะคะว่าถ้าตัวเล็กก็อาจจะใช้เวลาน้อยหน่อยตัวใหญ่ก็จะเพิ่มเวลาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ และสี่ค่ะการเขียนแท็กข้อมูลค่ะอันนี้จะจำเป็นมากค่ะในการ ไว้สำหรับการศึกษาหรือการวิจัยต่อนั่นเองค่ะและ ที่ห้านะคะหลังจากเสร็จสิ้นทั้งสี่กระบวนการที่เราได้ทำมาแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเราจะรวบรวม แมลงค่ะที่เราได้ทำมาแล้วไว้ใช้ในการทดแทนใช้ในการศึกษาวิจัยรวมไปถึงการจัดทำสื่อแมลงต่างๆด้วยค่ะ โดยที่เรามีการทำแบบสอบถามค่ะขึ้นภายในพิพิธภัณฑ์สวนสัตว์ขอนแก่นว่านักเรียนนักท่องเที่ยวค่ะให้ความสนใจที่มุมไหนมากที่สุดโดยที่อันดับหนึ่งจะเป็นมุมของแมลงค่ะที่ สามสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ยังมีข้อเสนอแนะขึ้นมาค่ะว่าอยากให้มี สื่อ แมลงเพิ่มขึ้นมีตัวอย่างแมลงเพิ่มมากขึ้นเราจึงได้มีการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ขึ้นทั้งสามรูปแบบโดยที่แบบแรกค่ะก็จะเป็นแมลงในระบบนิเวศค่ะอันนี้ก็จะเป็นการจำลองระบบนิเวศของแมลงนะคะรวมไปถึงแมลงในพื้นที่ปกปักพันธุกรรมพืชของสวนสัตว์ขอนแก่นด้วยค่ะ ค่ะและตัวที่สองค่ะจะเป็นป้ายเกร็ดความรู้เรื่องแมงและแมลงค่ะซึ่งอันนี้น้องๆส่วนมากที่เข้ามา เอ่อเข้ามาชมค่ะเขาก็ยังบางมีบางคนที่ยังแยกแมงกับแมลงยังไม่ออกจากกันเพราะว่าบางทีเหมือนเหมือนคำพูดอะค่ะอย่างเช่นแมงแต่ว่าใช้เราใช้คำว่าแมงแต่จริงๆมันเป็นแมลงแบบนี้ค่ะเราเลยจะมีป้ายค่ะที่ติดควบคู่ไปกับตัวอย่างจริงให้น้องๆสามารถอ่านแล้วก็เข้าใจได้เลยค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะจะเป็นสื่อการเรียนรู้ อีบุ๊กค่ะตัวนี้จะมีเสียงทุกหน้านะคะเพื่ออ่าเพื่อให้เข้าถึงสื่อการเรียนรู้ของทุกช่วงวัยแล้วก็ผู้บกพร่องทางสายตาด้วยค่ะ
ซึ่งเป็นชั้นที่มีสมาชิกมากที่สุดในหมวดสัตว์ขาเปล้า โดย
ค่ะและเราก็ยังมีการทำ แบบสอบถามความพึงพอใจค่ะโดยบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนต่างๆที่เข้ามาใช้บริการภายในสวนสัตว์ขอนแก่นด้วยเพราะว่ามีความพึงพอใจที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากนี้ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ค่ะถ่ายทอดไปยังบุคลากรภายในสวนสัตว์ขอนแก่นค่ะโดยเริ่มต้นที่ฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์ขอนแก่น ถัดมาค่ะก็จะเป็นให้กับนักเรียนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการภายในพิพิธภัณฑ์ ค่ะแล้วก็ยังมี Zoo Knowledge Outreach Program ค่ะที่เรานำตัวอย่างแมลงไปใช้สอนเด็กๆที่โรงเรียนด้วยค่ะแล้วก็ยังมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับอาสาสมัครสวนสัตว์รุ่นที่สิบเอ็ดค่ะ รวมไปถึงโครงการ Zoo to School นะคะแล้วก็โครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรค่ะ นอกจากนี้เรายังมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะผ่าน เฟซบุ๊กฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์ขอนแก่นค่ะ แล้วแมลงสามารถทำอะไรได้บ้างเราสามารถนำองค์ความรู้ที่เรามีค่ะไปต่อยอดในด้าน เราสามารถใช้ในการประเมิน หรือประมาณการการเสียชีวิตหรือการตายของสัตว์ยกตัวอย่างเช่นเราพบซากสัตว์ค่ะซากสัตว์บวมพองพบไข่และตัวหนอนของแมลงวันหัวเขียวเราสามารถประมาณการได้โดยการ คำนวณค่ะโดยการ ระยะเวลาก่อนแมลงวางไข่ก็คือน้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบวกกับระยะการเจริญเติบโตนั่นก็คือ หกถึงสิบสอง ชั่วโมงเราก็สามารถคาดการณ์ได้ว่า สัตว์ตัวนี้ค่ะตายมาแล้วหนึ่งวัน ค่ะและถัดมาจะเป็นอันนี้ค่ะแมลงที่สามารถพบได้ ซึ่งตัวนี้ก็มีพบค่ะในสวนสัตว์ขอนแก่นยกตัวอย่างเช่น ริ้นน้ำจืดและริ้นฝอยทรายค่ะตัวนี้ ลักษณะเหมือนยุงเลยค่ะพบได้ทั่วไปในเขตร้อนนะคะ สำหรับในริ้นฝอยทรายค่ะเป็นพาหะนำโรคไวรัสหลายชนิดอาทิเช่นกาฬโรคในม้านะคะโรคไข้สามวันบูทั้งพาหะโรคพยาธิแล้วก็พาหะนำเชื้อโปรโตซัวนะคะแล้วก็พาหะนำเชื้อจากสัตว์สู่คนได้ด้วยค่ะ ค่ะและถัดมาจะเป็นแมลงวันเหาตัวนี้เราจะพบ เราจะพบที่ กวางค่ะโดยตัวนี้ค่ะจะเป็นปรสิตภายนอกที่ดูดกินเลือดนะคะในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและนกหลายชนิดค่ะ เป็นพาหะนำโรคของหนอนพยาธิรวมไปถึงการแพร่เชื้อค่ะจากสัตว์สู่คนได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะและนอกจากนี้เรายังสามารถนำไปต่อยอดในงาน ภูมิทัศน์นะคะโดยเราสามารถใช้ชุดข้อมูลนี้ค่ะไปใช้เป็นชุดข้อมูลในการป้องกันการเข้าทำลาย ในไม้ดอกไม้ประดับ สำหรับ ดูแลรักษาหรือลดค่าเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากแมลงได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆให้ชมภาพรวมกันนะคะ
Um,
ค่ะเอ่อก็ขอขอบคุณและสวัสดีทุกๆท่านค่ะ